ครับผมอ่ะวันนี้ก็มาแต่เช้าครับ มาเฝ้าดูเจ้ายักษ์ใหญ่ทำงานครับเมื่อคืนเสียดายมากเมื่อคืน นะ ผมกลับไปประมาณสักสิบนาที เจ้ายักษ์ใหญ่สีชมพูนะครับ เอส เค หนึ่งพัน มาพอดีเลยตอนนี้ อ่ากำลังหลับไหลอยู่นะครับ นั่นเจ้า เอส เค นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ท่านอื่นก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ส่วนนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เริ่ม สลับสับเปลี่ยนกันเปลี่ยนเวรกันนะ วันนี้ ผมก็มาอยู่ตรงนี้ผมมาแต่เช้านะครับมาแต่เช้า คือตื่นตอนไหนมาตอนนั้นครับตื่นตีสี่มาตีสี่ตื่นตีสามมาตีสาม ตื่นแปดโมงเช้ามาแปดโมงเช้า ก็มาไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ เอฟ ซี ได้ชมได้ดูนะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ เก้าโมงเช้าครับเก้าโมงเช้า นะ เครนทุกตัวทำงานหมดแล้วนะฮะเครนทุกตัวทำงานหมดแล้ว ด้านบนก็อยู่ด้านบนนะสองคัน นะอยู่ด้านบนสองคัน แต่เจ้า เค ไอ เอส เค พันนะ ยังหลับอยู่ครับยังหลับอยู่ เมื่อคืนเขาบอกมามาปุ๊บทำงานเลยนะครับ สงสัยหลับยังไม่ตื่นนะหลับยังไม่ตื่นนะ ก็รอดูนะครับ ส่วนรถกระเช้าก็เตรียมนะเห็นไหมเตรียมเตรียมรอละ นะเจ้าหน้าที่ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับหลายคนบอกว่าเอ เจ้าหน้าที่ทำงานช้าหรือเปล่าครับนี่ผมให้ดูบรรยากาศสดๆนะครับ ช้าหรือเปล่าครับ ทั้งรถแมคโคร ของเอกชนทั้งรถแมคโครทหารนะครับ ทำงานตลอดฮะทั้งบูมยาวบูมสั้นทำงานตลอดไม่หยุดไม่หยุดเลยฮะ ยาวเลยเห็นไหมฮะ นี่ก็คือนะส่วนหนึ่งนะของเอกชนและของ รัฐบาลนะฮะ ทำงานเต็มที่ครับ ทำงานเต็มที่ ไม่รู้ว่า เจ้ายักษ์ใหญ่จะทำงานกี่โมงนะ ผมก็จะเฝ้ารอดูว่า เจ้ายักษ์ใหญ่ทำงานกี่โมง อยากจะ ไลฟ์สดอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ อ้าว ส่วนนู้นนะฮะ รถนะฮะ นั่นก็เปิดไซเรนละออกไปละสองคันสามคันนะครับ คือผมเองก็ไม่สามารถที่จะรายงานได้ว่าเอ๊ะ เจอร่างคนไหมเจออะไรไหมนะฮะ ผมจะมาไลฟ์สดหรือมานำเสนอในเรื่องการทำงานของ เจ้าหน้าที่ก็แล้วกันเนาะเห็นเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วเห็นอกเห็นใจครับ เห็นอกเห็นใจจริงๆครับ อืม ทำงานอยู่ ตลอดเวลาเลย เห็นไหมฮะ โอเคครับ เดี๋ยว ผมพักสักครู่ จะมาไลฟ์สดต่อครับ